บ๊ายบาย มวนมวน นี่กระมวลกระมวล ได้เลยจ้ากระเซิร์ ฝากเอาไว้ในใจเรา คือการขึ้นรถซิ่งครั้งนี้ ฝากเอาไว้ในใจเรา คือการขึ้นรถซิ่งครั้งนี้ กับมวนที่จ้าเพื่อนๆกับมิตรภาพระหว่างอา หมู่บ้านเดียวกันจ้าเพื่อนๆกับที่นั่งคุยกัน ห่มเย็นๆแล้วก็สิไปหาอีโกยต่อจ้า อากาศเย็นสบายเพื่อนๆคุยกัน สบายสบายท้องไร่ท้องนาสดชื่นแจ่มใสมหัศจรรย์ชีวิตจ้า บางครั้งการที่ได้อยู่นำความวุ่นวายชีวิตที่มีแต่การท่องเที่ยวมีแต่การอ่าอยู่ในเมืองหลวงหรือว่า ในการเที่ยว แหล่งอโคจรแบบเสมอจันทร์ ก็ได้มาอยู่เงียบๆแบบนี้กับ เป็นสิ่งที่ happy คือกันจ้า มีดอกไม้สวยๆจ้าเพื่อนๆอันนี้ว่าแม่นดอกหญ้าในป่าพูนด้วยจ้า ดอกหญ้าดอกหญ้าในป่าข้าว ดอกหญ้าในป่าข้าวจ้า เพื่อนๆก็สนุกสนานกันไปจ้า <laughs> สวยงาม ยิ่งซุมือนี่ยิ่งมีการเปลี่ยนแปลง มากมายเปลี่ยนว่าเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โลกหรือว่าเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลก ก็ ผู้ใดที่เจอเหตุการณ์ที่ว่าโดยตรงเช่น อยู่ในแหล่งที่อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นขั้วโลกเหนือหรือว่า แถวภูเขาไฟหรือว่าแถวอ่าฝนตกหนักๆหรือว่ามีบ้านที่อยู่ใกล้ๆ อ่าริมฝั่งตลิ่งแล้วก็ ถูกพัดถล่มลงไปก็เป็นสิ่งที่ คือเศร้าหมองจ้าผู้ใดบ่ถืกบ่ฮู้ดอกจ้าฉะนั้นถึง มีการเว้าไว้ว่า อ่าคนที่อยู่ขานอกหรือว่า คนที่บ่อยู่ในเหตุการณ์นั้นจะรับรู้ได้น้อยจ้าบ่ได้รับรู้จริงๆว่าคนน่ะเพิ่นมีความสุขขนาดไหนเรื่องเล็กๆอีกอีกเรื่องนึงของคนนึงอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ อีกคนนึงของคนนึงได้จ้าเพื่อนๆเพราะว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของมนุษย์จ้าเพื่อนๆ ชีวิตนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ Amazing <laughs> เป็นสิ่งที่ Amazing เพราะว่า มหัศจรรย์ในความคิดจากเพื่อนๆการปรุงแต่งผลประโยชน์ หรือว่าเป็น อารมณ์เรื่องเล่าต่างๆของอารมณ์ที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังอาจารย์เหมือนเจ้าชายกุณาละ ครับแม่เลี้ยงเพิ่นนั่นละจ้า เพิ่นก็คล้ายๆว่าโดยความอยากโดยความมีหยังนั่นแหละจ้าเกิดเป็นการสร้าง วิบากกรรมเกิดขึ้นก็ได้มีการ อ่าจองเวรกันหรือว่าได้มีการอาฆาตมาร้ายกัน สุดท้ายก็ความดีก็สามารถเอาชนะได้จ้าเพราะว่าเรื่องเล่าที่เป็นผลประโยชน์ ต่างๆนานาเพราะว่ายิ่งยุคสมัยนี่ ยิ่งส่วนมากที่ต้องอาศัยไอ้ การปรุงแต่งหรือว่ากินข้าวอิ่มแล้วก็ยังอยากกินขนมไหมจ้ายังเสมอจันที่กินข้าวมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว ไม่เห็นรถไอติมอยู่ข้างทางก็เกิดความอยากอยากกินจ้าทั้งๆที่บ่ได้กินก็บ่ตายแต่ว่า มันเป็นความอยากจ้าฉะนั้น หลายคนถึงเลือกที่สิ อ่าตะเกียกตะกายเพื่อที่สิค้นคว้าเสมอจันก็คือกันจ้าแต่ว่าเสมอจันก็ พ่อมีอ่าข้อคิดบ้างเล็กน้อยก็พ่อได้ยั่งเนี่ยจ้า หลายๆคนก็ที่ต้องอ่า หาเงินจำนวนมากเพื่อมาตอบโจทย์สนองความอยากเจ้าของ หรือว่า ให้คนยอมรับบางบางครั้งเพื่อนเพิ่นก็อยากให้คนที่อยู่ หมู่เดียวกันนี่ได้เว้าให้ฟังหรือว่าเพิ่นเว้าให้เขาฟัง ให้ยอมรับในตัวเพิ่นเช่นเพิ่นได้ออกรถหรือว่าเพิ่นได้ซื้อนั่นซื้อนี่จะได้เป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูได้ชั่วคราวจะเป็นอัตโนมัติถึงสิมีการเว้าแบบนี้ก็สร้างแต่ว่า มันก็สิเป็นอัตโนมัติของมันจะบ่แม่นเว้าแบบนี้ไปแล้วเพิ่นก็สิเปลี่ยนแปลงไปเลยโอ้ยฉัน ถึงแล้วฉันจะไปอยู่ในอ่าศูนย์ปฏิบัติธรรมไม่ต้องเสียเงินเสียทองฉันจะไปอยู่แบบนั้นเลยก็มีจำนวนที่ไปคือกันจ้ะแต่ว่ากับบ่หลายเท่าคนที่ยังอยู่ใช้ชีวิต กินกามเกียรติอยู่จ้ะ เหมือนคนเพิ่นได้เครื่องอ่าต่างๆนานามา เพิ่นก็เอามาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆหลายๆคนได้เห็นจ้ะ แต่ว่าในข้อมาตรฐานที่ว่าเป็นข้อวิชาการแล้ว คือข่อย พูดไปนั่นแหละจ้ะคือข่อยไปโพสต์กินว่ากินพวก อ่าเนื้อย่างหรือว่าไปกินพวกกุ้งพวกหยังก็แล้วแต่จ้ะ คนที่เขาเบิ่งเขาก็บ่ได้กินแต่ว่าเขาก็ได้อารมณ์ร่วมจ้ะได้อารมณ์ร่วมแบบว่าเออสิกินแบบนี้นำเด้อหรือว่าเพิ่นน้ำลายไหลหรือว่าเพิ่นอ่ามีข้อคิดต่างๆ ซึ่ง ถ้าเอานำวิเคราะห์แล้วคนที่เกิดภูมิปัญญาเพิ่นก็สิสามารถทำใจได้จ้ะเช่นข่อยไปเห็น ผู้ใดเพิ่นลงว่าเพิ่นได้กินอ่า กุ้งมังกรจังซี่จ้ะ โตข่อยก็อ่าบ่ได้เสียใจหลายอย่างนี้นะจ้ะก็เว้าหัวกันไปว่า ให้บางคนเนี่ยเพิ่นศึกษาแน่จ้าแบบว่าบางทีการที่ได้มาศึกษาก็จะได้ฮู้ได้มีรอยยิ้ม ได้มาเข้าใจ เรื่องราวชีวิตเป็นจังซี่ละจ้าเพราะว่ากิเลสตัณหาราคะใครหรือจะหยุดได้จ้าเพื่อนๆเหมือนกับผู้ที่เพิ่นไอ เข้าใจว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องหลังเพิ่นก็มีอีกแบบนึงจ้าแต่ว่าก็บ่ได้ผิดอีหยังเพราะว่าเป็นความชอบไลฟ์สไตล์ของเพิ่น เหมือนกับอ่าในศีลธรรมประเพณีของแต่ละประเทศก็สิต้องมีข้อจำกัดคันเฮาไปเฮ็ดในหม่องที่คนบ่เห็น ก็บ่เป็นหยังจ้าจังซี่นะจ้า จังเพิ่นไอ้ มานอนตรงนี้บ่มีคนเห็นจักคนเพิ่นก็มานอนแบบว่าอาบแดดจังซี่ บ่มีสิ่งที่ปิดบังร่างกายเพิ่นก็ได้จ้าเพราะว่าบ่มีคนเห็นจ้า ฉะนั้นอ่าอยู่ในวงสังคมก็มีข้อจำกัดทั้งเรื่องต่างๆนานาจ้าเพราะว่าหลายคนก็หลายความคิดนานาจิตตัง <laughs> ก็คือจังคอยนี่แหละจ้าก็พูดสนุกสนานกันไป อันนี้ก็มาจักรยานก็ม่วนๆได้อจ้าก็ได้ขี่อ่ารถซิ่งหน้าหน้าเสิร์ชเพิ่นก็มีน้ำใจให้คอยก็อ่าให้ให้คอยขึ้นจังซี่นะจ้าเพื่อนๆก็จากนี้ไปก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเบิ่งอีโกยว่าสถานการณ์อีโกยตอนนี้เพิ่นเป็นจังไดแน่ เพิ่นใหญ่ขนาดไหนแบบใดจังซี่จ้า <laughs> กะม่วนๆกะ ใส่ชีวิตกันไปก็ว่า ความจริงอันสูงสุดก็คือแค่ประสบการณ์ของเฮานี่แหละจ้าเฮาย่างไปเฮาเคยตกหลุมอยู่หม่องนี้เฮาก็ระมัดระวังเอาไว้จ้าบ่ไปตกอีกสำหรับคนที่เพิ่นอยากตกอีกเพิ่นชอบซาดิสหรือว่าเพิ่นตกลงไปเจ้าขาเพิ่นหากะอันนั้นก็คือเพิ่นได้ทำตัวเพิ่นเองจ้า <laughs> ก็สนุกสนานกันไปเพื่อนๆก็ม่วนๆกันจ้าดอกหญ้าใน ทุ่งข้าวทุ่งนาก็เจอกันในคลิปต่อไปจ้าไปดูอีโกยนะจ้าสวัสดีจ้า